ถ้าส้มชนะที่เชียงใหม่จะเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห คุณทักษิณคงได้เลี้ยงหลานจริงๆอะนะ
ฮะ
หยุดเถอะถ้าเป็นอย่างนั้น นะฮะ
เออ
ผมคิดว่าเป็นอะไรที่ big surprise อย่างรุนแรงเลยนะแบบนั่นเลยนะ คือคุณอาจจะชนะที่อื่นแต่แพ้ที่เชียงใหม่เนี่ย นอกจากหมอไม่รับเย็บด้วยแล้วก็ดูไม่จืดเลยล่ะไม่รู้จะหาคำไหนมาเปรียบเลย
อืม
คุณเอก
ครับ
นะฮะ อันตรายนะถ้าเป็นอย่างนั้นสำหรับทางการเมืองพรรคเพื่อไทยมันจะส่งผลในภาพรวม
อืม
ระดับชาติก็เสียไปหลายที่แล้วถ้าท้องถิ่น นะครับส่งใครก็ชนะที่เขาเชื่อมั่นมาตลอดเนี่ย
อืม
แล้วยังแพ้เนี่ย นอกจากหมอไม่รับเย็บด้วยแล้วก็ดูไม่จืดเลยล่ะไม่รู้จะหาคำไหนมาเปรียบเลย
อืม
คุณเอก
ครับ
นะฮะ อันตรายนะถ้าเป็นอย่างนั้นสำหรับทางการเมืองพรรคเพื่อไทยมันจะส่งผลในภาพรวม
อืม
ระดับชาติก็เสียไปหลายที่แล้วถ้าท้องถิ่น นะครับส่งใครก็ชนะที่เขาเชื่อมั่นมาตลอดเนี่ย
อืม
แล้วยังแพ้เนี่ย โอ้ คุณทักษิณคงได้เลี้ยงหลานจริงๆอะนะ นอกจากหมอไม่รับเย็บด้วยแล้วก็ดูไม่จืดเลยล่ะไม่รู้จะหาคำไหนมาเปรียบเลย
อืม